ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาร้องเพลงนะครับอ่าอ่าให้สำหรับน้องเอิญนะครับคนนี้นะครับให้สำหรับน้องเอิญคนนี้นะครับ
เด็กฝึกงานคนใหม่
นะครับนักศึกษาฝึกงานนะครับ สาวสวยจากนะครับมหอเฉียวสวัสดีครับ
ทักกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี นะครับสวัสดี เอฟ ซี พวกเราหน่อยนะครับ เราจะ cover เพลงนะครับเอ่ออะไรนะแทบขาดใจเปล่าวะใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ใช่เพลงนี้ไหมครับ
ใช่ไหมหายไปแล้วเนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ย
คุณน้อยครับคุณน้อยใช่หรือเปล่า
อ่าลองดูนะใช่ไหมอ่าเอามือกีตาร์หน่อยมือกีตาร์
ใช่เพลงนี้ไหมครับ
น่าจะน่าจะแทบขาดใจครับ
มือกีตาร์สวัสดีเอฟ ซี หน่อย
สวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับมือกีตาร์
อ่าสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี หน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่านะครับอ่ะนี่นะครับแทบขาดใจนะครับ
ปัจจัยไปเลยครับ
อ่ะเชิญเลยครับผมให้สำหรับพิเศษสำหรับน้องเอิญเลยนะครับ
ยายมันรับด้วย
เก็บภาพเก็บคลิปไว้วันนี้วันที่อะไหรนะวันนี้ยี่สิบสองมกรา
วันนี้ยี่สิบสองครับ
มกราสองห้าหกสี่นะครับเราจะเก็บเพลงนี้ไว้ อ่าสร้างความประทับใจตลอดชีวิตของพวกเราเลยนะครับอ่ะ
เดี๋ยวยี่สิบสามเมษามาเปิดดูใหม่นะ
<laughs> อ่ะมีอะไรจะคุยไหม ไม่มีนะครับอ้าวอ้าวนะครับมือกีตาร์ลุยเลยนะครับ มามาดูด้วยกันนี่
อยากให้เธอ อยู่ข้างฉัน
เคียงข้างฉัน
อย่างนี้ทุกคืนวัน อย่างนี้ตลอดไป
บอกคำว่ารักสักนิดให้ฉันรู้ กระซิบข้างๆหู
ให้หวานจนขาดใจ
ให้หวานแทบขาดใจ ร้องเลยสิโอ้
บอกเพียงเบาๆ
เบาเบา
บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ
เบา ให้ฉันแน่ใจ
จะอยู่เคียงข้าง
จะอยู่เคียงข้าง
ชั่วนิ
ชั่วนิจนิรันดร์ร่วมสร้าง
รันดร์ร่วมสร้างฝันกับฉัน โอ้โหเล็กหน่อย ตัวหน่อยอะเรื่องคำว่า
ให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ
ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้
ว่า
มันสุขจนล้นเต็มใจโลก
เต็มใจ มี
เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง
และคำว่ารัก
เดี๋ยวพี่เปา
อ่ะอ่ะต่อได้ไหม
น้อยไม่น้อยมันแตกไงมันตัวเล็กหน่อย
และคำ และคำว่ารัก
เมื่อกี้ก็ตัวใหญ่อยู่
อ่าเราอ่านไปเรื่อยเลยใช่ไหม
ขยายก็ได้
และคำว่ารักที่เธอให้มาเนี่ยมันจะต้องอย่างนี้นะครับ อ่ะได้ยัง ต่อต่อตรงท่อนนี้เลยไหม
อยากให้เธอรู้
แอมมิเนอร์
อยากให้เธอรู้ เข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจนล้นเต็มใจล้นปลี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ว่าฉันจะดูแลอย่างดี แต่เวชีวิตผู้ชายคนนี้นั้นยังคงอยู่
ตราบใด ผู้ชายคนนี้
รักเธอไหน เจ็บใจดวงน้อยดวงนี้ของฉันไว้
เอา
ให้ลึกจนสุดใจ เก็บไว้แสนนาน อาจจะไม่มีคุณค่าเลิศเลอแต่ฉันจะให้เธอคนเดียวเท่านั้น บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์ความรักว่า
เคียงข้าง ชั่วนิจนิรันดร์ร่มฟ้าฟ้า กับฉั
กับฉัน
น
อยากให้เธอรู้
ลองคำมารู้ ให้เธอเข้าใจ
เข้าใจ ว่าในใจ ใจดวงนี้
มันสุขจนล้นเต็มใจ
ใจเราดีเมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแล
ดูแลอย่างดี
จากในชีวิต
ผู้ชายคนนี้
ไอ้คนนี้ฉันยังคงอยู่ เออ
หาที่ลงให้ได้นะ
เออ
หาที่ลงให้ได้เออ เออ เออ หาที่ลงให้ได้นะ
ที่เธออยู่
โอเคพอนะครับเรียบร้อยนะครับ
ฉันรักเธอไม่ใช่ที่เธออยู่ฉันรักเธอเนี่ย
สุดยอด ไม่พูดเลยนะ